โอ้โห สุดยอดจริงเลยอ่ะ
แฟนคลับเยอะจริงๆเลยแต่ละคนนะคะให้น้องๆแบบว่าทักทายแฟนคลับกันหน่อยละกันเนาะ
มาคุณรอนก่อนเลย
สวัสดีครับผมรอนไอมาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแก๊งน้ำสวัสดีค่ะ
ตอน
มารยาท
เดี๋ยวก่อนผมขอบอกเลยสมัยคุณพัชชาประกวด
ค่ะ
AF ที่ผมเป็นแฟนตัวยงเลยเพื่อนๆผมเห็นคุณพัชชาออกทีวีเมื่อไหร่กรี๊ดเมื่อนั้น
ขอบคุณมาก ตกใจ
กระเป๋าตังค์หายไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
พี่พัชชาจะชงมาทำไมครับชงผมก็ตกสิครับมาครับต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดนี่ทำให้แบบว่ารุ่นเด็กเราสองคนนี่คือเขินอายไปเลยทีเดียว
แทบจะเรียกรถกลับเลยเหรอฮะเนี่ยไม่ครับมาครับต่อไปครับ
ใหญ่
สวัสดีค่ะเอมค่ะ
เมื่อก่อน
เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นเสื้อแฟนคลับกับป้ายอยู่รอบๆนี้ไหนเสื้อแฟนคลับพี่พัชชา เมื่อกี้นี้เห็นแวบๆมาหน่อยมาหน่อยยกมือนิดหนึ่ง
มีป้ามีป้า ต้องเข้าใจนะคะว่าด้านโน้นสังขารศิลปินขนาดนี้แล้ว
อ๋อ ครับผม อ๋อ
อ๋อไหวใช่ไหมบัตรนั่งบัตรนั่ง
เฮ้ยแต่ดูอายุก็20 21อยู่นะใช่ไหมครับผม
คิดดูสิคะว่ามันเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะ อะไรนะ
ป .5
ป .5
ป.5
ว่าไม่ได้นะตอนนั้นเรากดโหวตให้ด้วย
นะ โอ้โหพัชชาคือสมัยคุณพัชชาเนี่ยนะครับโหผมนี่ปลื้มมากน่ารักเสียงดีคือตอนนี้ก็ยังปลื้มอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยอยู่
แต่ว่าหันไปปุ๊บ
นะ ฮะ ดูเองสิครับสวยมากเลยอะ
และทุกคนเนี่ยจะได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะกับเรา
ผมหันไปเห็นริมฝีปากสีแดงแบบนี้เนี่ยผมต้องแบบแกล้งทำเป็นมองทางอื่น
AF ด้วย
สวยจริงเลย
ถามเขาก่อนว่าเขาอยากอยู่ให้หรือเปล่า
ผมขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันครับเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ถูกครับโอเคครับผมอ่ะคุณพี่หลินเอาเลยครับ
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเรามีกติกานะคะของเกมให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะง่ายๆเลย
ฮะ ครับ
อันนี้เนี่ยทุกคนรู้จักกันแน่นอนเกมนี้เก้าอี้ดนตรีค่ะมันเป็นเกมที่ใหม่มาก
อืม เฮ้ย
นะคะใหม่มาก
เล่นเก้าอี้ดนตรีแล้ว
นี่เพิ่งคิดมาเลยเก้าอี้ดนตรี
นี่ดิฉันไม่น่าทำหน้าอ๋อไปเลยเมื่อกี้
โอ้โห คนรุ่น
อ๋อเหมือนโดดยางอะแก
ไม่ นะครับผมแต่จริงเราไม่รู้นะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้แฟนคลับนะคะขึ้นมาทั้งหมด4คน
ครับ จ้ะ มาเลยใครอยากขึ้นมาขึ้นมาเลย
เอามาเลยค่ะ4คน4คน
เอาแฟนคลับพี่รอนแฟนคลับพี่พัชชาแฟนคลับพี่น้ำพี่เอมาขึ้นมา
สี่คนมา
มาดี
เป็นตัวแทนแฟนคลับใช่ไหมครับผมอ้าวสวัสดีครับ
โอ้โห
มาแล้ว
อันนี้มา เป็นสสารเลยมาอยู่ด้านหลัง
อันนี้แบบว่ามา
ครับผม
เดินขึ้นมาเลยนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะอีก2 คนค่ะอีก2คนมาเลย
คือ อีกสามเดี๋ยวอีก3คนที่ขึ้นมาต้องดูขนาดตัวไว้นะครับเพราะว่าคนนี้ขึ้นมาตัวเท่านี้
โอ้โห ตัวใหญ่
ค่ะ
เก้าอี้ดนตรีมาคือนั่งทับเลย
ตัวสูงกว่าคุณรอนอีกมาครบหรือยัง
เมื่อกี้นี้ รอบที่แล้วเวทีเราเล็กไปเลยนะคะเจอแฟนคลับ
อ่ะเหลือแฟนคลับใครครับ
มาเลยค่ะอีกสองขออีกคนขออีกคนหนึ่ง
อ่ะเหลือขออีกคนนึงครับอีกคนนึงครับไหนเอ่ยมาเลยครับมาเลยครับคนไหนเอ่ย
มาแล้วค่ะ
มาเล
น้องเดินอยู่เดินอยู่
ย ทีมป้าพัชชา
โอ้ย
มา
ค่ะ
นี่
พี่พัดทีมป้าพัชชาเลยนะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย อ่ะกติกาเป็นยังไงบ้างครับผม
กติกาก็ง่ายๆค่ะนะคะเราก็ไม่รู้จักกันเลยนะคะเก้าอี้ดนตรี นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีเพลงเปิดนะคะก็แย่งเก้าอี้กันนะคะแหมไม่อยากอธิบายเลยเกมนี้
ใช่ เกมนี้เล่นมาตั้งแต่เด็กอนุบาลเขาก็เล่นกันแล้ว
แต่ว่ามันเป็นเกมคิดใหม่นะคะเอาเก้าอี้ดนตรีมาแล้วจ้ะก็แย่งกันไปนะจ๊ะเก้าอี้ใครที่ออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอทางด้านล่างนะคะเพราะว่าใครที่ออกไปเนี่ยเรามีบัตรคอนเสิร์ตให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอทางด้านล่างด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ โอ้ เยี่ยมเลยครับ ขออนุญาตทำเสียงแบบคุณน้ำได้ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีดีกว่าสุดยอดเลยต้องห้าวๆนิดนึงโอเค
เราจะมีทั้งหมด 4 8 8ท่านนะคะตอนนี้เก้าอี้ก็จะเป็น
ครับผม จ้ะ
7ตัวนะจ๊ะ นะคะ
อ่ะโอเคครับ
ก็ ดูเอาแล้วกันนะคะว่าใครสันทัดมากกว่ากัน
นี่ รุ่นอ๋อพวกผมต้องเล่นด้วยใช่ไหมครับอ๋อเล่นด้วย
ต้องเล่นด้วยนะคะต้องเล่นด้วยนะคะ
ต้องเล่นด้วยต้องเล่นด้วยอ่ะนะครับผมก็กติกาเก้าอี้ดนตรีตามหลักสากลเล่นกันทั่วโลกทั่วไป
ค่ะ เก้าอี้ดนตรีค่ะลองอธิบายนิดนึงนะคะกติกาสากลค่ะ
ผม
ฮะ
กติกาใช่ไหมครับที่จริงผมจะบอกว่าผมเกิดไม่ทันครับไม่รู้ว่า
ไม่ทันใช่ไหมโอ้
โอ้โห
นะ
ทุกคนทำหน้างงมากเลยจริงเหรอ
แม่ไม่ค่อยเอาตัวรอดเลย
หมายว่าเดี๋ยวให้พี่ MC อธิบายดีกว่าว่าเล่นยังไง
อ่ะมาครับผม
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมีเพลงให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เพลงหยุดเมื่อไหร่นะคะก็ไปแย่งเก้าอี้กันนะจ๊ะ
จ้ะ
ครับผม
มีทั้งหมด8คนเก้าอี้มี7ตัวนะคะใครนั่งไม่ลง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็
พี่ประชา
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อย่านั่งเลยครับเขายิ่งมีเรียกเราป้าอยู่พี่ประชานั่งเดี๋ยวคนจะมองว่า
คือนั่งคนแรกแล้วอะ
เขาจะมองว่าพี่ประชาเข่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้เราต้องแข็งแรงครับพี่
จริงๆแล้วอาจจะสงสัยพี่ประธานทำไมดูตัวเล็กเปล่านะคะน้องใส่ส้นสูงเข่ายังได้อยู่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ให้พี่เดินรอบอิมแพคด้วยส้นสูงพี่ไม่โอเคแล้ว
เข่าเริ่มปวดแล้วตอนนี้
พี่บัญชาบอกว่าคิดถูกมากเลยที่ใส่
ผ้าใบ
ผ้าใบ
เข้าไปมา
ค่ะ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะ พร้อมไหมคะ
เพลงพร้อมนะฮะพร้อมแล้วเพลงมาครับผม
Music
ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะฮะ
ยัง
อ้าวเหรอผมก็มานึกว่ามาแล้ว
ซ้อมซ้อมซ้อมแป๊บ
มาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว1 2 3ไปครับ ถือว่าเป็นเพลงที่โอเคเอ้าแล้ว เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยใครไม่เต้นไม่ได้เต้นด้วย
อันนี้เหมือนมาเดินจบโชว์กันเลยนะเนี่ย
แฟนคลับเต้นด้วยแฟนคลับเต้นด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาด้านล่างตบมือหน่อยด้านล่างตบมือได้ด้านล่างตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
เออ เดี๋ยว พี่ เดี๋ยว พี่พัชชาครับ เดี๋ยว
เราสองคนเข้าใจว่า ทางนี้พี่ไม่คุ้นเคย
คือผมบอกแล้วว่าเราอย่าทำตัวอ่อนแอครับพี่
ไม่
พอพี่เปิดมาถึงพี่แบบ
เกมนี้เป็นเกมใหม่พี่เขาไม่คุ้นเคย
เมื่อกี้เราเรียกป้าป้าอยู่แบบนี้ใหม่แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวพี่ชา
แล้วคนที่แย่งพี่พัชชา แฟนคลับพี่พัชชานั่นเองนะคะ
ขอฮะ พี่พัชชามีอะไรจะพูดกับเหล่าแฟนคลับที่วันนี้มาเชียร์เราหรือเปล่าครับเนี่ย
มัวแต่ตั้งใจเต้น
ฮะ เราเป็นไงล่ะ
เป็นงานที่ไม่ถนัด เพลงปิดปุ๊บมันยังเต้นอยู่เลย
กำลังงงอยู่สมาธิไม่มีไม่เป็นไรครับผมพี่พัชชายืนเชียร์อยู่ข้างๆได้ไหม
ค่ะ ดีค่ะ
มาครับผมเชียร์แฟนคลับ
เอฟป้าขึ้นมาก่อน
เชียร์ลูกทีมพี่พัชชา
เอาให้ได้นะแย่งเก้าอี้ฉันไปเนี่ย
<laughs> มีการแอบดูด้วยอ้าวโอเคครับมาครับ music ครับ มีสมาธินะ เย้เย้เย้ เฮ้ยมีการไลน์มีการไลน์ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ต้องลุ้นแฟนคลับตัวเองแล้วเนี่ย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย เพลงหยุดยัง ไม่เผื่อฟุกไง โอเค มันเป็นช็อตทำร้ายจิตใจผมมากเลยอะตอนที่เอมหันไปแล้วไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วอะ ตักเขาอีกอะ
คิดว่ากรณีคล้ายกันนะคะ
ฮะ ครับผม
เพราะว่า
เซ็งเลย
เต้นเยอะกว่า เต้นไปแล้วลืมมัวแต่เต้นลืมหันไปมองว่าเก้าอี้หาย
ไม่เป็นไร ลูกทีมยังอยู่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับผมมา
ส่งตัวแทน นี่เป็นการบ่งบอกว่าศิลปินของเราแข็งแรงมากนะคะ
ใช่
ไม่ได้เก้าอี้เลยทั้งสองคน
มาถึงศิลปินหลุดไปแล้วสองมาครับผมอ่ะลุกครับเอาเก้าอี้ออกครับผม เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวเอาแล้วครับผมตอนนี้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอ้า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอ้าเอาหมดเลยเหรอเฮ้ย
เอาแล้วไงไม่เป็นไรเอมถึงแม้เอมไม่อยู่แล้วน้ำยังอยู่ครับผมไม่เป็นไรอ่ะ
เหลือสี่ตัว
น้ำยังอยู่ น้ำยังอยู่
อันนี้ผู้เข้มแข็ง ไม่ยอมปล่อยเก้าอี้ให้ใคร
น้ำความหวังทั้งหมดอยู่ที่น้องน้ำแล้วนะถ้าน้องน้ำออกผมวางไมค์ลงจากเวทีเลยไม่เชียร์แล้ว
ไป
มาครับผม เดี๋ยวครับ พยายามดูเก้าอี้ไว้ พยายามดูเก้าอี้ไว้โอ้ยคุณรอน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 ดูเก้าอี้ด้วยคุณรอน เร็ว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  เร็ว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 
เนี่ยไม่เต้นเลยนะ
แกเกิดมาเพื่อฆ่าศิลปิน แกเกิดมาเพื่อฆ่าศิลปินจริงๆเลย
ศิลปินไม่มีใครอยู่เลยดูดิ
คือจะบอกว่าตอนนี้ศิลปินออกหมดแล้วนะครับ
นี่
ไม่มีแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้แฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเล่นกันเองดีกว่า
กลับบ้านกลับบ้าน
ยังอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
ตามที่ตั้งใจไว้นี่คือว่า กะว่าแฟนคลับออกแล้วจะให้ของที่ระลึก
เฟก
กลายเป็นศิลปินออกหมดเลย
คุณก่อนออกจากบ้านตาขวากระตุกแล้วอ่ะแล้ววันนี้ก็เจอเรื่องไม่ดี
คือ ศิลปินน่ะศิลปินอยากได้ของที่ระลึก
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรเชียร์ลูกทีมได้ครับคุณรอนครับมาลุกครับผม
อ่ะเชียร์เชียร์
เอาแล้วไงครับ
มา
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
ไม่รู้ใช่ไหมว่ารางวัลเป็นเก้าอี้อ่ะ
ถ้าเพราะอะไรรู้ป่ะศิลปินทุกคนเต้นหมดเลยไง
ครับ
น้องมองที
เอาเร็วเร็ว
เต้นด้วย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 
คนนี้นิ่งมากเฮ้ยยัง
ยัง
เดี๋ยวเธอโดนฆ่าแทน
เดี๋ยว กันตกเก้าอี้เลยอ่ะเบียดกันแรงมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเพื่อนเก้าอี้เราต้องแย่งชิงครับผมไม่เป็นไรครับผม
อ้า
สองคนนี้ยืนเชียร์เพื่อนๆก่อน
ว เดี๋ยวสองท่านรอด้านนี้เลยค่ะรอด้านนี้รอด้านนี้
จะเหลือเก้าอี้ตัวเดียว
ด้านนี้ครับผม
นะครับผม เอาละไงครับเหลือสองคนนะ
คนสุดท้ายต้องเอาออกหรือเปล่าคะ
เก้าอี้ตัวเดียวครับ ตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้จะเป็นของใคร ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวก่อนนะต้องบอกก่อนสองคนต้องเต้นด้วยถ้าไม่เต้นเนี่ยไม่ได้เลยผิดกติกา
ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะตัดสินกันที่ลีลานะคะ
เต้นแรงๆลีลาด้วยเต้นแรงๆเต้นหนักๆนะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
music
มาครับ
ความโสดประมาณ
เฮ้ยแกเอารางวัลเลย
เต้นได้นะแต่มองเก้าอี้ด้วย
เดี๋ยว รีบ
เธอก็แม่
เฮ้ย
โอ้โหแกมัวแต่เต้น
นี่ไงพี่
มัวแต่เต้น
มัวแต่เต้นไม่ได้บอกเก้าอี้
เฮ้ยแต่ลีลาเขาดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะอะไรนะจ๊ะอะไรนะอะไรนะพูดจะพูดว่าอะไรนะ
นะ เอา เขาบอกว่า เอาบัตรไว้ก่อนคือบัตรเดี๋ยว
วันนี้ไปอาบน้ำมาตอนไหนเนี่ย
บัตรจะแจกทุกคน
อ๋อก่อนนะครับแต่ผมชอบลีลามากเลยเวลายังเหลือไหมครับให้เขาโชว์ในสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับอ่ะเพลงมาครับผม1 2 3โอเคให้เขาพักก่อน
พอแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเลยค่ะแฟนคลับอยู่ตรงกลางเลยนะคะเดี๋ยวเราให้จริงๆแล้วมีให้ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะให้บัตรนะคะส่วนคนที่ชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตบัตรคอนเสิร์ตอยู่ที่ผมเอง
ส่วนน้องอื่นก็จะได้บัตรคอนเสิร์ตนะคะได้เลยค่ะหนูเข้าไปดูได้เลยนะคะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยเข้าไปเป็นผู้ชมไม่ได้ แจกให้แฟนคลับเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีหมอนให้ด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ขึ้นมาร่วมสนุกนะคะ
เย้ เหลือเวลาทีมงานบอกเหลือเวลา5 นาทีเดี๋ยวแจกของรางวัลเสร็จเนี่ยใครอยากดูคนนี้เต้นบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว อ้าวเฮ้ยไม่มีแล้วอ้าวเคลียร์ลงจากเวทีแล้วนะ
อ้าว อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆมอบบัตรให้เลยดีกว่านะคะแล้วก็มีของที่ระลึกนะคะจาก
จ้ะ
true move H 4G ด้วย
รับไปเลยโทษนะครับขยับมาด้านหน้าได้ไหมครับอีกนิดเดียวจะสิง TikTok แล้วนะครับผม
นี่ นะ เก็บบัตรไว้เอง
เฮ้ยคุณน้ำคุณได้เข้าอยู่แล้วคุณไม่ต้องใช้บัตรคุณทำครับคุณ
ไม่ยอมให้
VIP คุณเข้าได้อยู่แล้วครับมาเลยครับผมนะ
คือบัตรสวยไงใช่ไหมอยากได้
แจกเลยพี่รอนครับพี่รอนแจกด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
พี่เอ็มพี่น้ำแจกเดี๋ยวแจกหมอนด้วยนะครับพี่เอ็มพี่น้ำพี่พัชชาด้วย
แจกให้เลย เกมพี่น้ำนะคะ
ครับ อ่ะตรงนี้นะตรงกลางนิดนึงครับขยับมาด้านหน้านิดนึงนะพี่ โอเค
มีหมอนด้วยนะคะแจกหมอนให้ด้วยมีหมอนให้ด้วย
ว้าว เหลือ5 นาทีเดี๋ยวเราจะขอคุยกับศิลปินทั้ง4ท่านเล็กน้อยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครับ
จ้ะ คนชนะมีกระเป๋าให้เพิ่มนะคะ อ่ะขยับเข้าใกล้ๆรักกันนิดนึงรักกันนิดนึง ขยับเข้าเลยขยับเข้ามา
เอาเพลงมาเพลงมาอ๋อไม่ใช่ จะให้เต้นเลยนักหนาเนี่ย
โอ้โห น้องก็เข้าใจว่า
ทำไม
ถ้าแพ้น้องจะได้บัตรได้คนชนะได้อย่างอื่น
อ๋อได้
น้องก็เลย สละเก้าอี้ให้เลยนี่
โอเคครับน้องชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ น้องโจครับน้องโจขอดูลีลาสักครั้งหนึ่งได้ไหมท่าเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ1
นะคะ
2 3 music มา
เหนื่อยเหนื่อย เออ เออ เออเออ
เฮ้ย เดี๋ยว
วันนี้เขาก็บ้าจี้นะเขาก็เร็วไปเต้นหมดเลย
ความโสดประมาณ
อ้าว พี่รอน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  โอเคครับผม
นี่
ถือว่าดีมากเลย music มา
เอ้ย
ความโสดประมาณ
พอแล้ว
เอาเราเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ลงจากเวทีกันพอดีนะคะอ่ะเดี๋ยวให้
อ่ะโอเคครับคุณโจ
ค่ะ
พี่ประชาละกันนะคะฝ่ายทิ้งท้ายเดี๋ยวเพราะว่าคอนเสิร์ตใกล้เริ่มแล้ว
ค่ะ ในฐานะปูชนี
โอ้โห
ไม่ใช่ ยบุคคล
อันนี้ย้ำเองนะพี่ประชาพี่ย้ำเองนะ
แห่งค่าย AF นะคะ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนมาเจอกันแบบนี้นะคะรับรองว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในฟินกว่าแน่นอน
ครับ
เห็นสีปากเอมไหม
โอ้โห พูดถึงความพร้อมนิดนึงพี่
พี่ยอมมากจริง
อ่ะเอ็มบ้างดีกว่าวันนี้
รับรองว่าแซ่บรับรองว่าแซ่บ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างครับวันนี้เตรียมความพร้อมมา
ค่ะ
จะบอกว่ามันเป็นวันที่เอมติดตามมาดูตั้งแต่
ขนาดไหน
AF1 อะค่ะแล้ววันหนึ่งคือได้ยืนบนเวทีเดียวกับพี่พัชชา
ครับ
พี่รอนและพี่ๆทุกๆคนมันคือแบบตำนานจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าไปมีความสุขด้วยกันเพราะว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใครบ้านเดี่ยวบ้านคู่หรือบ้านไหนนะคะ เราก็เป็นบ้านเดียวกัน
น้ำเหรอครับน้ำเหรอครับ
ใช่ก็เหมือนกันค่ะก็คือเหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวันซ้อม เราก็รู้สึกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่มากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ ใช่แล้ว
มันถือเป็นเหมือนแบบว่าสิริมงคลแก่ชีวิต
โอ้โห
ได้ขึ้นเวทีเดียวกับเราซุปตาร์ของประเทศไทยแถวหน้าเนี่ยทุกๆคนเลย
ถอยเท้าทำไมครับพี่บัญชา
ไว้เท้าขนาดนี้
โอเคพี่รอนครับผม
อ่ะพี่รอนค่ะพี่ใหญ่เลย
ได้ครับรวบเลยครับผมนะครับก็ฝากเอาไว้ครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า AF ครับเราเดินทางมาตลอดถึงซีซั่นที่ 12 แล้วแล้วก็ เวทีนี้ก็ให้กำเนิดครับศิลปินหรือว่าคนเข้ามาทำงานในวงการเนี่ยค่อนข้างเยอะผมรับรองครับว่าวันนี้ทุกคนจะซึมซับอะไรต่างๆแล้วก็ครอบครัวของ AF เนี่ยจะได้เห็นว่า พลังของพวกเรานักล่าฝันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะฮะยังไงก็อยากให้ทุกคนภูมิใจครับขอเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเรา AF ได้ไหมครับหนึ่งทีได้ไหม ขอบคุณมากครับ
เชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนนะคะคงจะได้ติดตามนะคะความสนุกความมันนะคะกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างแน่นอนทางด้านในตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทั้งสี่ท่าน
ขอบคุณมากครับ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 